สบายดีทุกคนบ่ได้ลงคลิปตั้งว่ามื้อหนึ่ง
สบายดี เอาเมื่อวานลงว่ะ
เมื่อวานไม่ได้ลงเลยเมื่อวานนี้ไปเวียกให้อายละกะ
ก่อนดิ
เอ้าอันนี้พังหมดเลยตุ้ย
อืมเมื่อคืนนี้พายุเข้า
เมื่อคืนนี้พายุเข้าเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้อู้กับตุ้ยกะกำลังจะเดินทางไปไทย เพื่อไปเที่ยวสงกรานต์อยู่ไทยเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ขับรถรวดเดียวดอกค่อยๆไปคือเก่าหั่นเลยเนาะค่อยๆไปคือเก่า มื้อนี้สิเดินทางเข้าไทยมื้อนี้เข้าไทยวันที่ใด วันที่ สิบ
เก้าอ่ะที่สิบว่ะ
ที่สิบ
อ้าโหโจ้แฮงเลยจังไหนวะ
แหน บอกเธอแล้ว
อย่ามื้อนี้ต้องแล้วข่อยก็ลุกแต่เช้าเด้ข่อยก็บอกเจ้าแล้วคือกัน ข่อยเฝ้าเฮ็ดมื้อนี้นี่
เมื่อย ได้กินข้าวอีกแล้วเดี๋ยวนี้
เฝ้าเฮ็ดแต่เช้าข่อยก็หิวคือกันเดี๋ยวนี้แต่ว่า ข่อยอยากกินแบบอาหารไวๆ
เอาไปแวะตลาดลาวก่อนบ่ ตลาดลาวมีของกินได้
อืมบ่อยากแวะซ่า ซ่าแฮงเดี๋ยวนี้ ข่อยอยากข้ามไปพุ่นละ กินอิหยังที่มันง่ายๆให้มันแล้วไวๆ อยากมื้อนี้นี่รู้สึกว่าต้องได้เฮ็ดเวียกหนัก หนักอีหลีตื่นแต่หกโมง ตื่นมาแล้วแนวคิดบักหลายๆนอนก็นอนบ่ได้แนวคิดมันเข้าหัวเต็มเลย เฮ็ดจั่งนั้นเฮ็ดจั่งนี้เฮ็ดจั่งนี้เฮ็ดแล้วเหรอเราสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดแล้วเหรอเราสิขายจั่งใด เฮ็ดแล้วเราสิไปจั่งใดมันเนี่ยมันมีแนวคิดอยู่ในหัวตลอดเวลา ขนาดนั่งอยู่รถนั่งอยู่ลาก็มีแนวคิด เฮ็ดหยังน้อเฮ็ดจั่งใดน้อเฮ็ดจั่งใดน้อ เจ็บเส้น แท้พอแต่มืนตามาแล้วความคิดมันแล่นเข้าหัวเองเลย
เมื่อยเลย
นี่แหละหัวงอกหมดละย้อนคิดหลายละ
โอ้ย เมื่อย
ข่อยแฮ่งเมื่อยกว่าเจ้า
เดี๋ยวไปซอกกินข้าวก่อนแล้วก็สิ
เมื่อคืนนี่เมื่อยบ่เมื่อยยังมาแกะกระเทียมอยู่
โอ้เมื่อวานเมื่อคืนนี้อู้ไปเฮือนอันไอ้ซาตีกับไอ้มดเพราะพ่อกับแม่บ่อยู่แล้วพาไปกินข้าวอยู่พุ่น นอนจนแบบ ทาตุ้ยส่วนตุ้ยเมื่อตุ้ยบ่ทันเมื่อก็เลยไปนอนทา
ข่อยรู้สึกว่าต้องกินกาแฟจั่งใดของมื้อนี้ข่อยปกติข่อยบ่กินเลยแต่ว่า ข่อยรู้สึกบ่ไหวเว้ย
ไปกินอยู่ด้านดิ
รู้สึกบ่ไหวรู้สึกเมื่อยแรง
ไปกินข้าวตอนนี้ ตอนนี้สิอยากไปซอกซื้อข้าวข้างทางกิน
หิวคือกันเก้าโมงเก้าโมงครึ่งแล้วยังบ่ได้กินข้าวจั่งใดสิซื้อน้ำจิ้มฝากเด้อเด้อทุกคนเด้อ
ไผสั่งน้ำจิ้มสั่งได้เด้อจักหน่อยเด้อ
กำลังกำลังแม่น
สั่งมื้อนี้เลยเดี๋ยวมื้ออื่นพวกเราจะส่งมื้ออื่นนี้จะส่งแน่นอนแล้วก็อ่า
แม่น
ของพอดีทันสงกรานต์เลย
แม่นพอดีทันสงกรานต์เลยเนาะรีบเอาแต่ตอนนี้ว่าซั่นซะ
อืม แม่น
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดมื้อนี้ให้มันแล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเฮ็ดเองเบิดทุกคนบ่แม่นว่าเราต้องได้ไปแล้วไปนั่งท่าเอาอยู่อั่นรับเขามาแล้วไปขายบ่แม่นเด้อทุกคนเด้อทุกสิ่งทุกอย่างเราเฮ็ดเองเนาะ
แม่นอู้กับต้อยเป็นคนเฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
บางคนว่าเอ้ยอยาก อยากไปเบิ่งโรงงานเบิ่งนั้นมื้อนี้เราเฮ็ดเองเบิดเด้อทุกคนเด้อเราบ่ได้ออกออกจากโรงงานแต่ใดๆเนาะ
ยังยังบ่ทันมีโรงงานบ่ทันมีอิหยังเราเฮ็ดอยู่ครัวอิหยังธรรมดาแต่ว่าอนาคตทันสิมีอยู่ทุกคนอนาคตนะคะมันได้ขายดับขายดีหั้นนะสิตั้งอัน
แม่น
สิซอกดินอยู่เวียงจันทน์แล้วเฮ็ดอยู่ ซอกดินอยู่เวียงจันทน์แล้วเฮ็ดเป็นห้องที่แบบว่าไว้เฮ็ดอ่าแจ่วโดยเฉพาะเลยหั้นนะมีห้องที่เฮ็ดไว้เฮ็ดแจ่วโดยเฉพาะแล้วก็ห้องที่ไว้แพ็คของอีกเนาะตัวเนาะ
โอ้ย
ไป
เจ็บท้องหิวข้าว
เข้าเดี๋ยวไปซอกกินข้าวก่อนแล้วก็เดินทางข้ามด่านกันเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ยอยากว่าไปเออที่ที่ข้างหน้านี่เขาขายตรงนี้
ปีนี้ ถ้าใครสนใจน้ำเจียวทักไลน์มาเลยเด้ออัน โอ ยู สองเก้าสองศูนย์เด้อทุกคนแต่ว่า เฮาจะบ่ได้อ่าเฮาจะบ่ได้อันขายเอ็นเหลืองเธอเด้อทุกคนเด้อเอ็นเหลืองนะกินเคี้ยวกินเคี้ยวเลี้ยว
กินบ่อันนี้ สิบสี่พัน เอ๊ะเส้นสิบสี่พัน
น่าเสียบ่ได้
กูอยากกินไหมข้าวเปียกเคยเคยกินอยู่หันนี่
เป็นไง
แต่โดดละค่อยเคยกินก็ได้อะกินซะไป
ไปกินให้มัน
กินให้มันแล้วซะบ่กินก็บ่แล้วไป
ไป โอเค
อืม เข้าข้างทาง ให้มันไวให้มันไว
แซ่บบ่เด้
ไอ้ขี้ไล่เราต้องฮอดพุ่นนี่ประมาณจัก สิบโมงซะทันบ่วะ
ทาน ใช่ปะ
อ่านเอา เบียร์ถ้วยละสามบาท
แล้วบะ
คือเสียงเจ้าเฮ็ดเลย
ฮะ
คือเสียงเจ้าเฮ็ดเลย
ใกล้จะฮอดบุญปีใหม่ลาวอยู่ลาวอะทุกคน อยู่ไทยจะเอิ้นสงกรานต์เนาะอยู่ลาวจะเอิ้นบุญปีใหม่ลาว แต่ว่ามื้อนี้อากาศอยู่เวียงจันทน์บ่ร้อนนะทุกคนเด้ออากาศอยู่เวียงจันทน์เย็นเพราะเมื่อคืนนี้พายุเข้าฝนตกลมแรงเนาะแล้วก็ รถก็ยังติดคือเก่าเนาะเพราะว่ามื้อนี้หากกับวันที่สิบเด้วัน บุญบุญสงกรานต์อยู่ลาวแม่นวันที่สิบสี่เด้อทุกคนเด้อเริ่มต้นลิ้นวันที่สิบสี่ สิบห้าสิบหก ลิ้นสามมื้อนี่แต่ว่าอยู่ไทยน่าจะลิ้นประมาณสิบสามสิบสี่สิบห้าแม่นบ่อยู่ลาวจะลิ้นสิบสี่อ่าสิบห้าสิบหกเนาะทุกคนเนาะ อยู่อยู่ไทยจะจะลิ้นก่อนมื้อหนึงอยู่ลาวจะลิ้นตามหลังเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะรถก็ยังติดอยู่เพราะว่าเขาก็ยังไปเวียกไปการกันอยู่ทุกคน ยังไปเวียกไปการปกติเลย ปีนี้เป็นปีท่องเที่ยวลาว อยู่ไปใส่ก็สิมีอันป้ายโฆษณาท่องเที่ยวลาวเต็มมาทุกคนทางหน้าบนนี้นะ อันนี้เป็นรถยังตุย
จัก รถหัวลาก
ใหญ่ขนาด รถติดแฮงซั่วสิออกไปได้ นี่แหละบ่อยากอยู่เวียงจันทน์รถติดนี่แหละ
ไปกรุงเทพบ่เนาะจังบ่ติด
ไปกรุงเทพไปกรุงเทพน่าจะบ่ติดที่ช่วงนี้
บ่เหลือ
เขาเจ้าออกมามื้อนั่นบ่ได้ตุย
อืม
เขาเจ้ากลับต่างจังหวัดหมดเด้
อืม
ติดซั่วสิออกมาได้มาฮอดนี่ใกล้สิได้ไปแล้วไฟแดงอีกละ
ไฟแดงห้าหอบละบ่ได้ไป
ไฟแดงห้าฮอบละ ซั่วสิออกมา
ฟ้ามืดครึ้มอากาศเย็นสบายมื้อนี้ อากาศพอดีอยู่
แม่น
เป็นอันนี้หมดมื้อก็ได้นะมื้อนี้ ข้อยคือสิมีแฮงขนาดครับเป็นอันนี้หมดมื้อ
แม่น เมื่อวานนี้ฮ้อนแฮงเนาะ
แม่น
คนก็มาเที่ยววังเวียงหลายๆทุกคนปีใหม่ลาวนี่ ไปเที่ยววังเวียงหลวงพระบางหลายๆแต่ว่าเราเลือกจะไปเที่ยวกรุงเทพ เวลาอู้กับตุ้ยจะออกไปไทยนี้พวกเราจะมาเส้นทางตัว สี่ร้อยห้าสิบ ปีเด้อทุกคนเด้อเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีนี่ก็คือจะไปออกไปเส้นทางอัน ท่าท่านาแล้งเนาะตัวเนาะ
แม่น
ท่านาแล้งแล้วก็ไปออกอยู่ไปออกอันด้านทุกคนไปออกด้านแล้วก็ไปออกท่าเดือไปออกอันนั้นพูดแหละทุกคน เส้นนี้เป็นเส้นตัดใหม่แต่ว่าก็ตัดได้หลายปีแหละแต่ยังเพิ่นก็ยังเอิ้นเส้นตัดใหม่อยู่เขาเอิ้นเส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีแล้วก็แถวนี้ฮั่นจะมีดินจัดสรรไม่อย่างหลายหลายที่เขาจะมาจัดสรรขายอะนะทุกคนอยู่ลาวฮั่นส่วนหลายฮั่นอันบ้านที่เป็นโครงการแบบคืออยู่ไทยแบบสร้างแล้วแล้วแบบไปซื้อเอาฮั่นยังค่อนข้างจะมีน้อยเนาะตัวเนาะมีอยู่แต่ว่ายังยังมีน้อยทุกคนแต่ว่าคนลาวส่วนหลายเขาจะนิยมแบบว่ามาซื้อดินจัดสรรหั้นนะเขาเจ้าปั่นเป็นล็อกเป็นล็อกหั้นนะแบบว่าเรามีเงินส่ำใดก็แทกเอาตามเงินเราอะนะแบบสมมุติเรามีเงินพอแบบว่าเอาซาวเมตรคูณซาวเมตรบ่พอปลูกเรือนใดสิหั้นนะส่วนหลายหั้นนะคนที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นะนะที่มาอยู่อันที่อยู่เวียงจันทน์นี่หั้นนะส่วนหลายก็บ่แม่นคนคนพื้นที่เวียงจันทน์แท้ๆเด้ส่วนหลายนะส่วนหลายก็เป็นคนต่างแขวงคนต่างแขวงเขามาอยู่เวลามาเรียนหนัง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 สือสิหั้นนะมาเรียนหนังสือแล้วก็เขาก็สิแบบว่าอ่าบ่กลับบ้านสินะมาเรียนหนังสือแล้วก็บ่กลับบ้านแล้วก็สิอันมาซื้อดินมาซื้อดินแล้วก็ปลูกเรือนอยู่พี่เลยสิหั้นนะนี่ทุกคนอันนี้เข้าไปนี่ก็ไปอันเส้นทางรถไฟเด้อนี่ทุกคนเด้อเข้าไปสถานีรถไฟตัวนี้จะอยู่ตรงกันข้ามกับอ่าบริษัท ซี เอส ซี เลยทุกคนนี่บริษัท ซี เอส ซี อันนี้เราก็สิพากันเดินทางไปเนาะจากบ้านโต้ยไปหน้าด้านนี้ประมาณสามกิโลตัวเนาะ
ประมาณซาวปลาย
ประมาณซาวปลายกิโลทุกคนประมาณซาวปลายคฤหาสน์สาลี่พ่อจ้อยก็อยู่แถวพี่แหละแต่ว่าคฤหาสน์สาลี่พ่อจ้อยไปอีกไฟแดงไปอีกสองไฟแดงค่อยฮอดแถวนี้นี่ยังเป็นอันแบบเป็นหนองเป็นอันเดอร์เต็มอยู่เด้
เส้นทางเส้นนี้นี่ก็ต่อไปต่อหน้าอีกประมาณสิบปีข้างหน้านี่เต็มหมดเลยแถวนี้
แม่นบ้านเฮือนเต็มหมดเลยส่วนหลายก็น่าจะเป็น
ปอตอทอเป็นบริษัทก็ยังมีหมดละ
แม่นในปตทก็มาตั้งละมีอเมซอนอเมซอนมีจิฟฟี่มีหยังสุวรรณีอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่ดังในลาวเนาะเกี่ยวกับพวกเครื่องใช้เครื่องครัวเรือนเด้อทุกคนสุวรรณีเครื่องเรือนของสารแบบ
ขายเป็นเมกะโฮมบ่
กระเบื้องบ กระเบื้องบ่กะโหลบ่นี่สินะกระเบื้องบ้านอู้จะว่ากระเบื้องปูกระเบื้องมุงเด้อถ้าเป็นกระอันกระเบื้องที่ภาษาไทยที่เขาว่าปูพื้นนั้นภาษาลาวเขาจะเอิ้นกะโหล
กระเบื้องภาษาไทยภาษาลาวเอิ้นว่ากะโล
แม่นกระเบื้องปูพื้นน่ะนะ
กระเบื้องมันอยู่หลังคาพุ่นของเรา
เออแม่นของ
แต่ว่ามันสิเป็นแผ่นนั่นนะที่แบบว่าเป็นแผ่นปูนเด้
อืม
คันว่าเป็นแผ่นอันนั้นก็เอิ้นอะลูซิ่งคือกัน
แม่น
เป็นแผ่น
ถ้า
เลสเป็นแผ่นหยัง
ถ้าอนาคตเจ้าปลูกเรือนอยู่เจ้าสิใช้อะลูซิงหรือใช้กระเบื้อง
มันก็ขึ้นกับทรงเรือน
เนาะ
แม่นคันเป็นทรงโมเดิร์นอิหยังก็ใส่แบบอะลูซิ่งก็ได้ คันเป็นทรงทั่วไปก็อาจจะใส่กระเบื้องหรือว่าใส่ซีแพค
เอาเวลา ถ้าเจ้าเฮ็ดเรือนเจ้าอยากได้เฮ็ดแบบใด ทรงทั่วไปหรือทรงอะลูซิทรงอันโมเดิร์น
มันบ่บ่รู้เดะ ช่างสิตัดสินใจเทื่อแต่ว่า
จะต้องตอบว่า บ่บ่รู้เพราะบ่มีเงินปลูกว่าซี้
อืม แม่นมัน
<laughs>
มันบ่ได้คิดถึงขั้นนั้นดอกที่ว่าปานนี้เพราะว่า เดี๋ยวนี้เป้าหมายก็คืออยากได้รถหลายกว่า
เอารถมันพาเราหาเงิน
แม่นพาเราหาเฮ็ดเรือนก็เฮ็ดซื่อซื่อเราบ่ได้อยู่ดอก
บ่ค่อยได้อยู่
<laughs> เฮ็ดไปก็บ่ได้อยู่ดอกเป็นหม่นเป็นหมองปะไว้ซื่อซื่อ
แม่จันก็บอกว่าอยู่ล้องซานนะคันสิอยู่ล้องซานเลยก็บ่ต้องปลุกเรือนแม่ว่ามีตั้งแต่อยู่เรือนแม่หั้นแหละบ่ต้องไปปลุกอยู่ไสดอก
อืม
แท้จริงเดะไปปลุกก็สิไปปลุกอันเด้อเนาะ
ปลูกยากปลูกเสียเงิน
เออปลุกเสียเงินอยู่นำกันนั้นยังมีความอบอุ่นหลายกว่าจะว่าบ่
แม่น
แล้วก็สมมุติว่าเราสิไปปลุกไปแยกเป็นเรือนเราแล้วเราไปอยู่พอเราซี้หั้นน่ะ ก็บ่มีความอบอุ่นดอกจักหน่อยเดี๋ยวก็ หอบลูกมาหาแม่คือเก่าเนาะตัวเนาะ
แม่น
อยู่หั้นแหละข้อยว่า มีตั้งแต่ว่าคันว่าเรือนถ้ามันเป้มันเพหม้องเดิหรือว่ามันบ่อนเดะเราก็ซ่อมก็แซมแล้วเราก็ ต่อเติมแล้วก็อยู่เนาะ
อืม
อยู่หั้นแล้วก็ คันว่าอนาคตอยากเกาะออกมาข้างข้างหั้นแล้วเฮ็ดเป็นห้องนอนก็ได้เนาะ เกาะ
ได้หมดแหละ
เกาะออกมาทางข้างหั้นเฮ็ดเป็นห้องนอนอยู่ลุ่มหั้น
ก็ดีอยู่เดะล่ะ
ดอนอัน ดอนข้างข้างหั้นนะดอนข้างข้างประตูหั้นนะตัวป่องเยี่ยมหั้นนะตัวพ่อข้อยบ่ทันได้เกาะหั้นนะ
ไปนำกันบ่จักนี่รถคันข้างหน้านี่
ฮะ <laughs> หนองคายวะ
รถติดนี่
<laughs>
ไปเที่ยวไสมาน้อรถคือแล่แท้
ไปวังเวียงติว่าไง
<laughs>
ไปวังเวียงสบายได้รถแบบนี้นะ
เบิ่งสภาพรถเราเต็มอะยะไปทางใดก็เต็มอะยะ
เอาเครื่องนุ่งไปหลายไปยังสิไปซักเครื่องอีกนี่ คือคนบ่มีเวียกแต่ก็บ่ได้พักได้ผ่อนอันเด้อตัวเนาะอันเวียกนี่ก็ได้
โอ้มีก็เจ้าคือบ่มีอยู่เจ้าข้อยคือโคตรยุ่งเลย
ยุ่งคือกันหั้นล่ะ
บ่คือดอก
แต่ข้อยจะอดเอาข้อยอยากนอนข้อยเมื่อยข้อยนอนก่อน
โอ้รถคันนี้อยู่ได้ใส่อันนี้ก็ได้
มื้อนี้อากาศสดเดะผู้ใดก็เอาแว่นลงรับอากาศสด
ข้อยบ่ลงข้อยข้อยบ่ต้องการรับอากาศสด
<laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะคันเฮ็ดเรือนแบบนี้นี่สิใส่อลูซิ่งก็บ่คือนี่
ใส่
เอ๊ะ
หลังใหญ่ใหญ่อย่าไม่เหนือกูเดี๋ยว
มันบ่แม่นเรือนแล้วมันคฤหาสน์แล้ว
อันไผ่ของกูหลังใหญ่ใหญ่ว่าเอาไว้กูเฮ็ดดอกน้องเขาเนาะเฮือนหลังใหญ่สุดพี่เนาะ
โอ้เฮ็ดไปหยังเฮ็ดบ่ได้คิดสิเฮ็ดดอก
เฮ็ดอะเฮ็ดหรือบ่มีเงิน
เพราะว่าบ่คิดว่าสิมีเงินปานนี้ <laughs>
<laughs>
อ้าวเขาคือบ่ไป
เขากำลังไป ขอแค่แบบ มีเงินซื้อรถธรรมดาขี่นี่แหละกะแบบรถธรรมดาที่ขี่ได้แล้วกะ มีเฮือนอยู่แล้วกะ หลังน้อยๆก็ย่าบ่บ่ต้องนั่นละกะพอละ
แม่นละ
แล้วก็พยายามเก็บเก็บ เก็บเงินให้หลายๆเก็บเงินให้หลายเพื่ออนาคตอ่าลูกไปเรียนต่อ
โอ้ยเมื่อย
แต่ก็บ่เข้าใจว่า แต่เออบ่แต่บ่เข้าใจ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า อันจนฮอดอันลูกใหญ่มานี่เศรษฐกิจของเราเศรษฐกิจบ้านเราหรือว่าไอ้มันสิไปหันเหไปยังทิศทางใดเนาะทุกคนเนาะน่าจะเป็นขายออนไลน์อิหยังก็ออนไลน์หมดแล้วบัดนี้
แม่นละ
ซัวฮอดรุ่นลูกนี่ อู้กับต้อยก็สิพยายามแบบบ่หายไปจาก YouTube แล้วก็สิพยายามเฮ็ด YouTube ไปเรื่อยๆเฮ็ดแบบ จนแบบมันดรอปมันดับไปเองพู้นล่ะ จนบ่บ่มีไผเบิ่งพู้นล่ะจั่งค่อยสิเซาเฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะตราบใดที่ยังมีคนเบิ่งสี่ห้าร้อยหกเจ็ดร้อยก็เฮ็ดไปนี่ล่ะ
บ่แท้
แท้
<laughs>
จนแบบมื้อใดที่บ่มีคนเบิ่งแท้ๆพู้นล่ะจั่ง
บ่ข้อยบ่ข้อยบ่ให้มันเป็นสี่ห้าร้อย
อืม
ข้อยต้องหาพยายามให้มันดีก่อน
เออ แต่ว่า อันอนาคตนี่ก็ปีหน้านี่ก็อู้ก็สิบ่ได้เดินทางไม่หยังหลายอะเพราะว่าเกิดลูกก็สิได้เอาลูกอยู่เรือนสิได้หานั้นหานี้เฮ็ดอยู่เรือนแหละ มีน้ำแจ่วมานี่ก็ดีได้นี่ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำแจ่วแล้วก็ส่งขายอยู่ลองซาน
เฮ็ดโลดแหละ
อยู่ลองซานก็มีคนถามซื้ออยู่ใดผู้ใดเอาไปกินผู้ใดก็ว่าแซ่บว่าแซ่บจักเขาย้องแท้หรือย้องลิ้นก็บ่ฮู้ข้อยว่าแท้แหละข้อยว่าจะว่าบ่
ก็แซ่บแท้แหละไผสิย้องลิ้น
เออ มีเพิ่นบางอันอู้เข้าใจเนาะว่า แต่ละคนนี่จะมักรสชาติและมักรสชาติบ่คือกัน บางคนก็บอกว่าเออมันหวานโพด บางคนก็บอกว่ามันบ่เผ็ดเลยอันใดซี้หั้นนะบางคนก็อาจจะมักเผ็ดแรงอันใดซี้เฮาเฮ็ดในในในอ่ากลางๆไว้เนาะตุ้ยเนาะ
แม่น
น้ำแจ่วหั้นเฮ็ดรสชาติกลางๆไว้บ่ให้มันเผ็ดโดดหลายคันถ้ามันเผ็ดหลายอู้ย้านมันสิจางนะเวลาอิหยังมันเผ็ดหลายๆแล้วมันสิกลบรสชาติอันอื่นหมดแล้วมันสิเฮ็ดให้รสชาติมันจางลง กะลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะซื้อซื้อไปซีมแล้วก็มาคอมเมนต์ได้ แต่ว่า feedback กลับมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะตัวเนาะเพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นกลับมาเนาะเพิ่นกลับมาบอกเนาะแต่ว่าบางคนที่บ่บอกรสชาติก็มี
แม่น
แต่อาจจะเพิ่นบ่มักก็มีเนาะอันนี้เราก็บ่ว่ากัน เพราะว่าของกินขึ้นอยู่กับผู้มัก อันใดก็เขาเอิ้นว่าอันใดก็ปลุกเฮือนตามใจผู้อยู่ปลุกอู่ตามใจผู้นอนนี่ของกินก็คือกัน ของกินขึ้นนำผู้มักผู้มักก็ว่าแซ่บผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บซั้นล่ะ คือเรากินซุปผักหั้นแหละซุปผักแกงหน่อไม้หั้นแหละเราเคยกินตลอดเราก็ว่าแซ่บแต่ว่าคนที่เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็อาจจะเป็นรสชาติที่แปลกใหม่แล้วก็สิเป็นงงๆหน่อยหนึ่งซี้หั้นนะฮะนี่มีคนสั่งสั่งน้องอู้ให้อ่า อยากให้น้องอู้เอาแจ่วปลาบ้ำมาขาย เอาหนังเค็มมาเดินไปขายสินะหนังเค็มนี่น่าจะบ่บ่ได้ขายบ่ได้ขายเอาไปบ่ได้ดอกทุกคน แต่ว่า อ่าแจ่วปลาบ้ำนี่มันมันสิว่าแนวใดวะตุ้ยมันบ่ได้อะเด้อน่ะเนาะ
แม่น
เว้าง่ายๆคือมันบ่ได้กำไรนะ
ขายแพงหลายก็สิเกินไป
ขายแพงคันถ้าสิขายแพงมันก็มันก็เราก็บ่กล้าขายเราก็น่าอายขายหั้นนะแท้คันมันแพงเกินเราก็น่าอายขายว่าเออเป็นส่ำแจ่วอันนี้ซื่อๆแล้วว่าขายแพงเอาแท้เอาว่าซี้หั้นนะแต่ว่าคันว่าสิขายแบบราคาอยู่บ้านเราซี้นะเราก็พัดบ่ได้อันเดอเลยซี้หั้นนะกำไรหั้นนะกำไรบ่ได้หยังเลยซี้ก็เลยแบบบ่ได้เอามาแหละทุกคนมามานั่งคิดมานั่งคิดแล้วเพราะว่าไปซอกไปถามเขาแล้วว่าเออโลกิโลหนึ่งเท่าใดอันเดอซี้หั้นนะแต่คันถ้าให้น้องอู้ตำขายเองนี่อู้บ่ได้มีความรู้เรื่องการตำแจ่วปลาบำเนาะเพราะว่าแจ่วปลาบำนี่มันจะเป็นแจ่วทางภาคเหนือของลาวแล้วเขาเจ้าจะมีเอกลักษณ์ของเขาแล้วมีปลาแดกโดยเฉพาะของเขาที่แบบเอาไว้ใส่แจ่วตัวนี้โดยเฉพาะซี้หั้นนะแต่ว่าอู้กับโต้ยนี่บ่มีความรู้เรื่องปลาบำก็เลยบ่มีความรู้เรื่องปลาแดกตัวนี้ว่าซั่นซะก็เลยคิดว่ามานั่งคิดแล้วว่าเออสิเอากำเราสิเอากำไรต่อกล่องเท่าใดรวมทั้งค่าซอกค่าส่งแล้วมันรวมไปรวมมาแล้วมันราคาสูงเกินแล้วเราก็เลยว่าโอ้ยกเลิกบ่ขายดีกว่าอันเดียวที่ขายแล้วแบบว่าบ่สบายใจแล้วขายแล้วแบบขายแพงหลายก็น่าอายเพิ่นน่ะนะแพงหลายก็น่าอายเพิ่นเว้ยเรารู้สึกว่าราคามันแพงเสียนะขนาดเอ็นเหลืองนี่อ่าเว้าเว้าง่ายๆซะอู้กับตุ้ยขายของหมดแล้วนี่พวกเอ็นเหลืองหั้นพอดีอยู่ทุนเดะไล่ไปไล่มาพอดีอยู่ทุนไล่ค่าส่งนู่นนู่นนั่นนี่คันถ้าสิขายเกินนั้นมันก็คือว่าแพงเกินไปเนาะตุ้ยเนาะ
แม่น
คันถ้าสิขายเกินนั้นก็สิว่าแพงเกินไปคันถ้าเราขายราคานั้นเราก็ยังเกือบแบบว่าอยู่ทุนพอดีอยู่ทุนเลยนะพอดีได้พอดีได้ทุนขายของงวดแล้วนี่ มันค่าส่งจากลาวไปไทยนั่นแหละมันหนักนะทุกคน ค่าส่งจากลาวไปไทยนั่นแหละมันหนักนะก็เลยเฮ็ดให้แบบ มันค่อนข้างที่จะบ่มีกำไรเลยแล้วก็เลยแบบ อยู่ทุนก็เลยว่าเอออย่าซะแสดงว่าเราก็ได้เรียนรู้หั้นนะว่าถ้าเราตั้งราคานี้ขายแบบนี้อันใดซี้หั้นนะมันก็ พอ อยู่แบบนี้ซี้หั้นนะเดี๋ยวเรามาวางแผนใหม่ซี้นะ แต่ว่าอู้กับโต้ยก็สิพยายามแบบ อ่าเฮ็ดน้ำแจ่วให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆคนบอกว่า ให้ผ่านนั้นผ่านนี่ก็ อนาคตนั้นน่าจะได้แน่นอนแต่ว่าตอนนี้หั้น ขอทดลองแบบนี้ไปก่อนแต่ว่า เราก็ทดลองมาหลายเดือนแล้วเด้มันก็อยู่แจ่วเรามันก็บ่ได้ว่าสิบูดเดะทุกคนบ่แม่นว่าเออเอาไปกินแล้วย้านมันบูดจั่งซั้นจั่งซี้ รับประกันเนาะบ่มีบูดเนาะทุกคนเนาะมันอยู่ได้ฮอดหกเดือน มันอยู่ได้ฮอดหกเดือนเพราะว่า ขั้นตอนการเฮ็ดของอยู่ของกินนี่คันถ้าเรามี เทคนิคอิหยังของมันก็คือแบบเออมันก็สามารถ มันก็สามารถอยู่ได้โดนอยู่ซี้นะแต่ว่าของเราบ่ได้ใส่สารกันบูดหยังเด้อบ่ได้ใส่สารกันบูดหยัง ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดหน้าด่านละ นี่ ไปฮอดทางหน้าหั้นแล้วก็ เลี้ยวขวา
น้ำมันอยู่พัดคนกว่า
น้ำมันสิเบิดวะ
จะเข้าห้องน้ำเว้ย
เข้าเอ่ย นี่
เดี๋ยวมันกับบ่
ฟ้า
บ่ถึงขั้นแฮงบัดนั้นมันกับ
ฟ้ามืดมืดอยู่นี่ ฟ้ามืดแฮง
ความพลาดอยู่ฝั่งนั้นยา
ฟ้ามืดแฮงเออ ฝนสิตกอีกแล้วได้นี่ มันร้อนแฮงโพดเด้
แม่นฮ้อนที่ฮ้อนว่ะ
สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมามันร้อนแฮง นี่มาฮอดนี่เนาะ เราขี่จากเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีมาฮอดนี่ปึ๊บ มาฮอดต่อหน้ากระทรวงการเงินและวิสาหกิจลาวบริการสินค้าผ่านแดนปึ๊บ เราก็จะมาเลี้ยวขวา นี่ เราก็จะมาเลี้ยวขวาเพื่อจะ ไปด้านเนาะทุกคนเนาะ นี่ ข้ามด่าน อีกหน่อยหนึ่งก็ฮอดด่านนี่ โอ้โหขายขายของเราพี่ปกได้ตัว แถวเขตแคมป์ของอันนี้แคมป์ของอะไรนั่นก็เป็นน้ำของละ แถวหมู่บ้านนี่นี่ก็ ซื้อขายเงินบาทกันปกติได้ทุกคนเนาะตัวเนาะ
แม่น
แต่ว่าเงินกีบก็ใช้แต่ว่า เงินบาทก็ใช้ แต่ว่าเงินเหรียญน่าจะน่าจะบ่ฮับแถวนี้ เงินเหรียญน่าจะบ่ฮับ
เครื่องก่อน
ร้านนี้นี่ก็ซื้อขายปกติ ตัวแวะซื้อเครื่องไปฝาก ฝากไผ
ไอ้เมฆ
ฝากไอ้เมฆเนาะ ตอนนี้เราก็สิเดินทางเข้าด่านกันแล้ว อีกหน่อยนึงทุกคนนี่ เห็นบ่เขาจะเขียนว่าเข้าเมืองกับเลือกไปหนองคายสิไปใส่ เขาเลือกจะไปหนองคายจ้า
อ้าว บ่ได้เข้าเมืองตาหลิ่วว่ะ
ไม่เมืองเข้าเมืองตะหลิวไม่เข้าแล้ว เมื่อวานนี้ตัวไอ้อู้ขับรถอยู่ในเมืองนี่แหละ เมื่อยก็เก้าตัวว่ะ นี่เข้าแล้วหน้าด้านลาวสิเป็นประมาณนี้เด้อ เข้ามาแล้วกะ สิเป็นประมาณนี้
เจ็บท้อง
จะท้องอีแหละ
เออเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเลย มันก็สิมีรถแท็กซี่ มีรถเมล์มีรถอันเดอออกตลอด แต่ว่าเวลามานี่อู้แนะนำให้ขี่รถเมล์เด้อทุกคนเด้อ ขี่รถเมล์จะราคาถูก นี่ โอ้คนก็จังสิข้ามด่านหลายอยู่เด้ตัวย่อย
หลายอยู่หลายปกติหั้นแหละ
โอ้ ยังหลายอยู่ดิ โอ้ส่วนหลายมันรถไทย โอ้รถลาวก็มีอยู่ นี่ อ่า let's go
อยู่บนจอด
backpack อืม คนก็ข้ามมาหลายอยู่ดิ ข้ามมาแล้วคือกำลังข้ามไปวะกำลังข้ามไปหลายกว่า อ่ะ เดี๋ยวไป ยื่นเอกสารก่อนทุกคน ไปแล้ววันนี้เกียมข้ามด่านเข้าสู่ประเทศไทยแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ขี่รถเกียมเอกสารไม่อย่างกะ เกือบประมาณสามนาทีพอแหละ เพราะว่าคนหลายต้องจะไปลาทาคิวแดเนาะ อันนี้เราก็ขี่เข้ามาทางสีฮอดสะพานได้ทุกคนนี่ใกล้ๆสิเข้าสะพานละ เขาเจ้าว่า มันจะเป็นการ สงกรานต์ปีนี้จะมีฝนตกอยู่ว่ะฮอซิลินมวนอยู่ว่ะ
ตกโลดแหละ ตกบ่ย้านย้านแต่บ่ตก
มีเอฟ ซี เพิ่นแนะนำว่าถนนข้าวสารคนคนหลายแล้วก็ถนนแคบแล้วก็
ไป
น้องอู่ทองนี่บ่แนะนำให้ไป แนะนำให้ไปไอคอนสยามเพิ่นว่า แถวไอคอนสยามแถวนั้นนะ
ไปไอ้นั่นน่ะไปไปลิ้นสีลมบ่ซั่น
เออแถวสีลมมันได้เสียนะไปหมดเนาะแถวข้าวสารก็ไปหน่อยนึงอยากเห็นเด้ทุกคน
ไปโลดละ
อยากเห็น
บ่ยากดอกซุนี้เรามีคนนำทาง
เออ เขาไอบีไอแบงค์เนี่ยก็น่าจะไปนะเขา
เขาก็น่าจะไปเที่ยวอยู่
อืม แล้วอยากไปทะเลไปค่อย
เออสวน สุนี้นี่ยาวบอกเลยยาว
ชุดนี้ยาว
ช่วงไปทะเลก็ไปช่วงมันไหลก็ได้ตัวไหลสงกรานต์ตัว
เออไหลสงกรานต์ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นอยู่ทางเขาจะเข้ามาทางอ่าขัวมิตรภาพนะออสเตรเลีย
อันนี้ทุงหยังจ้ะวะ เออทุงออสเตรเลียคือมาติดนี่วะ
เอาถุงออสเตรเลีย มันน่าจะ ถ้าสะพานนี่ก็ออสเตรเลียตัวเป็นคนช่วยเหลือ
แม่น
อืม นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ ก็ตอนนี้ก็เดินทางเข้าประเทศไทยแล้วเด้อเกียมตัวละ ถ้าใครอยากสั่งน้ำเจียวสั่งมื้อนี้ได้เด้อน้องอู้ถ่ายคลิปแล้วน้องอู้ก็สิเอาคลิปลงเลยนี่นะเดี๋ยวน้องอู้ปักหมุดอ่าเดี๋ยวน้องอู้สั่งตามมันที่น้องอู้เขียนไว้ โอ ยู สองเก้าสองศูนย์ ทางไลน์ให้ทุกคนพิมพ์เข้ามาเลยเนาะทักน้องอู้ได้เดี๋ยวน้องอู้ส่งราคาสินค้าไม่อย่างให้เนาะอ่าสินค้าเฮางวดนี้มีแต่น้ำเจียวเด้อส่วนเอ็นเหลืองไม่อย่างให้ก็คือค่าตลาดเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ค่าตลาดแหงบ่ได้เด้อทุกคนเด้ออ่าเนาะนี่อันนี้ก็กำลังเดินทางเข้ามาแล้วนี่อันนี้เขาทางเขตประเทศไทยแล้วได้นี่นะเข้าไปทางเขตประเทศไทยละ แล้วก็เฮาก็สิ ไปบ้านพี่วันคือเก่าหั่นแหละไปหาพี่วันกับพี่โรดก่อนเนาะ ไปส่วนพี่วันไปเล่นกรุงเทพบ่ <laughs> พี่วันสิไปบ่เนาะ เดี๋ยวไอ้วันบ่ไปอยู่
ยาก
นี่ ว้าวอีอีออเปอีออเปปะเราเอื้อ นี่ เข้ามาแล้วอ่ะเนาะทุกคนเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากสั่งน้ำเจียวน้องอูสั่งมื้อนี้ได้เด้อเดี๋ยวน้องอูขึ้นนะขึ้นไลน์ไว้ให้แล้วก็มื้อแลงเขาก็สิมีไลฟ์สดเนาะตัวเนาะมื้อแลงเขาก็สิไลฟ์สดได้แล้วเขาก็สิอันนั้นสั่งมื้อนี้มื้ออื่นเฮาส่งมื้ออื่นเฮาจะส่งเนาะทุกคนเนาะมื้ออื่นเฮาจะส่งหมดทุกทุกออเดอร์เนาะทุกคนเนาะนี่
แม่น
นี่น้ำมันหอยกาแม่ครัว ไปทุกคนเดินทางกันเนาะวันนี้เนาะ